อาคารสีเหลืองสี่ชั้นในจังหวัดเชียงตุงทางตอนใต้ของรัฐฉานเมียนมานี่เป็นพิกัดล่าสุดของคนไทย สี่สิบเอ็ด คนที่ได้รับการประสานให้เดินทางออกจากเมืองเล้าก่ายตั้งแต่เช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะและพรุ่งนี้ทั้ง สี่สิบเอ็ด คนจะเดินทางต่อมาที่จังหวัดท่าขี้เหล็กพร้อมข้ามแดนเข้ามายังประเทศไทยด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ส่วนนี้เป็นหนังสือยืนยันจากสถานเอกอัครราชทูตไทยในเมียนมาระบุว่าได้รับแจ้งจากทางกระทรวงการต่างประเทศของเมียนมาบอกว่าคนไทยทั้ง สี่สิบเอ็ด คนจะถูกส่งตัวกลับไทยวันพรุ่งนี้ ซึ่งความคืบหน้านี้เกิดขึ้นหลังจากพันเอกนักทีทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากประธาน ที บี ซี ฝ่ายไทยเดินทางไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็ก แล้วไปหารือกับพันเอกตูถาสอวินโซผู้บังคับการกองบังคับการยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็ก ได้รับการยืนยันว่าขั้นตอนการซักถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้รอเพียงคำสั่งอนุมัติจากหน่วยเหนือให้เคลื่อนย้ายได้
ขณะที่คนไทยอีก สองร้อยห้าสิบสี่ คนครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในเมืองเล้าก่าย เริ่มวิตกกังวลนะครับ หลังจากมีรายงานข่าวว่าในเขตเมืองตอนนี้จะมีการยกระดับการสู้รบ หลายคนส่งข้อความกลับมายังญาติครับ ให้ช่วยเร่งกระบวนการการช่วยเหลือ
อยู่ท่ามกลางเสียงระเบิดนะคะย่ำแย่มากจริงๆค่ะบางคนมีสภาวะเครียดสภาวะกดดันจนถึงขั้นนอนไม่ได้
ความกังวลใจของคนไทยที่นั่นถูกถ่ายทอดผ่าน Facebook Live เมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างการถ่ายทอดสดนั้นบางคนถึงกับร้องไห้ออกมาครับ พวกเขาบอกว่ารอความช่วยเหลือมานานเกือบเดือนแล้ว แล้วก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายหากสถานการณ์ในพื้นที่รุนแรงขึ้น
นางกาญจนาภัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าขณะนี้สถานเอกอัครราชทูตไทยในย่างกุ้งได้ตรวจสอบสัญชาติและออกเอกสารเดินทางฉุกเฉินให้ทั้งหมดแล้วพร้อมเดินทางกลับประเทศไทยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานซึ่งเมื่อทั้งหมดกลับมาแล้วจะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองเพื่อตรวจสอบอีกครั้งว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือไม่
เมื่อคืนเห็นคลิปเนาะเมื่อคืนเราคงเห็นคลิปกันว่าพี่น้องคนไทยที่เล้าไก่ก็ได้มีการออกมา แสดงความในใจว่าขอให้ทางการไทยช่วยเร็วๆหรือทางการประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องช่วยซึ่งจริงๆเนี่ย ขอเรียนย้ำเลยว่าทำอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ง่ายแล้วก็มันไม่สามารถที่จะออกจากพื้นที่แล้วมาระหว่างทางแล้วก็ไปที่ชายแดนแล้วออกจากชายแดนได้เลยมี บางชาติที่เดินทางมาถึงชายแดนแล้วก็มีออกไม่ได้กลับไปอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งจะนั่นใหญ่อย่างนั้นขอให้วางใจว่ากำลังทำอยู่อย่างเต็มที่
กระทรวงการต่างประเทศสรุปข้อมูลคนไทยในเล้าก่ายแบ่งเป็น สาม กลุ่มค่ะ คือกลุ่มที่เคยอยู่ในค่ายทหาร และย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนที่ดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลสนาม กลุ่มนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน กลุ่มที่นายจ้างปล่อยตัวออกมาแล้ว และอยู่ระหว่างการรอส่งไปรวมกับคนไทยกลุ่มใหญ่อีก แปดสิบเก้า คน รวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ คน ส่วนกลุ่มที่กระทรวงการต่างประเทศเป็นห่วง คือกลุ่มที่อาจจะอยู่ในพื้นที่ทำงาน และนายจ้างยังไม่ปล่อยตัวนะคะ คาดว่าจะเหลืออยู่อีก สี่สิบถึงห้าสิบ คน ซึ่งจะติดตามช่วยเหลือต่อไปค่ะ
วันนี้มีความพยายามจากญาติคนไทยที่อยู่ในไทยตอนนี้นะครับขอความช่วยเหลือไปยังจีนครับให้ช่วยเหลือครอบครัวของพวกเขาที่ติดอยู่ในเล้าก่ายเพราะเชื่อว่าสถานการณ์จะรุนแรงยิ่งขึ้นครับ
ทั้งหมดราว สองร้อย กว่าคน รวมทั้งผู้ที่อาศัยอยู่ในเล้าก่าย และขอลี้ภัย ยังไม่ได้รับการผลักดันส่งออกจากเมือง ซึ่งเป็นเป้าหมายของการโจมตี และการปะทะดังกล่าว ขณะนี้เป็นเวลาร่วมหนึ่งเดือนแล้ว และหากไม่เร่งดำเนินการในทันภายในวันนี้ หรือพรุ่งนี้ ความปลอดภัยและชีวิตของผู้เสียหายทั้งหมด ก็ไม่มีผู้ใดสามารถรับรองได้
ญาติคนไทยในเล้าก่ายเจ็ดคนรวมตัวกันหน้าสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยื่นหนังสือถึงเอกอัครราชทูตจีนผ่านตำรวจสันติบาลครับสาระสำคัญในหนังสือก็คือขอให้จีนช่วยประสานและเปิดช่องทางให้ผู้เสียหายเหยื่อค้ามนุษย์ชาวไทยในเมียนมาได้รับการช่วยเหลือให้เร็วที่สุดเพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายจากการสู้รบครับ ญาติคนหนึ่งเล่าว่าสาเหตุที่มาขอให้จีนช่วยเหลือเพราะมองว่าจีนมีเส้นทางและชายแดนติดกับเมียนมาครับดังนั้นหากไม่สามารถส่งผู้อพยพกลับมาทางชายแดนไทยได้ก็อยากให้ส่งตัวไปที่ทางการจีนก่อนที่จะส่งกลับมายังประเทศไทยครับ
เพราะว่าจีนกับกับเราเนี่ยเป็นพันธมิตรกันนะคะ รู้สึกว่าจีนจะจะช่วยเหลือได้ง่ายกว่า ทางพม่าพม่าเขาเกิดภาวะสงครามอยู่นะคะ การเดินทางก็ค่อนข้างลำบาก ก็คือถูกทำลายสถานที่เดินทางเนี่ยคือถูกทำลายหมดเลยนะคะ ไม่ปลอดภัยในการเดินทาง เพราะนั้นก็เลยอยากจะให้สถานทูตจีนช่วยอำนวยความสะดวกช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ให้ให้ให้ได้รับความปลอดภัยจากการลี้ภัยในครั้งนี้ค่ะ
ญาติคนไทยอีกคนค่ะ ลูกสาวถูกหลอกไปทำงานกับขบวนการคอลเซ็นเตอร์ เคยถูกทำร้ายร่างกาย เพราะว่าถูกจับได้ว่ามีการประสานกับครอบครัว ให้แจ้งความกับตำรวจ แต่ว่าขณะนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ หลังเข้าไปอยู่ที่ศูนย์อพยพ แต่ว่าต้องการให้ทางการไทยเร่งให้ความช่วยเหลือนำตัวกลับประเทศ แม้การช่วยเหลือจะดำเนินการตามขั้นตอน แต่ต้องการให้การสื่อสารกับทางการไทยกับญาติเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
หลังจากที่ประสานงานกับทางการไทยแล้วเขาก็เขาก็บอกว่าเขากำลังดำเนินการให้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าติดที่ทางพม่า ยังไม่ยอมส่งส่ง ส่งคนไทยออก
เขาไม่ได้ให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 ้เหตุผลไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่สามารถ
อ่านี่ ยังไม่ทราบเหมือนกันครับว่าติดติดเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเด็กก็นอนรอวันกลับอย่างเดียวแค่นั้นเอง
ญาติย้ำว่าแม้ส่วนหนึ่งจะสบายใจครับเพราะว่าตอนนี้ ผู้เสียหายนั้นไปอยู่ในศูนย์อพยพได้รับการดูแลจากทางการเมียนมาแต่สถานการณ์ในเมียนมานั้นยังมีความวุ่นวายและช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้สถานการณ์ก็อาจจะรุนแรงขึ้นอาจจะกลับเข้าสู่สภาวะสงครามอีกครั้งครับดังนั้นหากไม่รีบอพยพคนไทยออกจากเล้าก่ายอาจจะไม่มีใครสามารถรับรองความปลอดภัยของทุกคนได้ครับ